นี่ไง สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ บัดนี้มาเด้อ มาเบิ่งวิธีปรุงปลาแดกของแม่สุภาพเด้อบัดนี้ ปรุงปลาร้านะจ๊ะ ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัว ใส่หลายก็สิแซ่บหลายบัดนี้ เบิ่ง มาเบิ่ง ปลาแดกตั้งแต่ช่วงได้ 5-6 เดือนนี่แหละค่ะพี่น้อง ที่ว่าแขกหลอดไปหาปลามานั่นแหละ ก็เลยมาแปลงไว้ บัดนี้ก็สิคั่วน้ำอันนี้ใส่เด้บัดนี้ เอาใส่ไว้หลายๆ ปุก เทิงอันใหม่เทิงอันเก่าค่ะพี่น้องค่ะ อันใหม่เทิงอันเก่า บัดนี้ก็เลยมาแปลง บัดนี้ก็สิเฮ็ดใส่กันเด้บัดนี้ ต้มน้ำนี่เด้ อันนี้คือต้มน้ำตาลเด้อค่ะ น้ำตาลต้มบ่หันมันบ่ได้เย็นปานใด ให้น้ำตาล ต้มน้ำตาลแล้วก็ให้มันเย็นจักหน่อย คั่วแล้วค่ะพี่น้อง บ่ใส่หลายดอก ใส่ประมาณจักครึ่งโล บัดนี้คุณแม่ก็มาเทปุกนั่นปุกนี่ใส่ ปลาแดก โอ้ย ได้หลายเดือนแล้ว เป็นเกือบปีแล้วค่ะ มันเป็นปีแล้วบุ คิดว่าเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง สัมปะปีปลาเนาะ มีปลาขาว ปลากระเดิด แล้วก็ปลาเข็งค่ะพี่น้องค่ะ ตัดหัวแล้วอย่างดี คิดว่าเป็นตาแซ่บอยู่ดอกค่ะ เป็นตาอร่อยอยู่ คุณแม่ก็แป้งนัวก็ใส่ไปแล้ว ใส่แป้งนัวนำจักหน่อย ที่แรกก็เฮาก็หมักใส่เกลือบักเม็ก หมักใส่เกลือบักเม็กแล้วก็มี ใส่เกลือบักเม็กแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ แกะเบิ่งสักเพิ่นมันสิแซ่บบ่ อร่อยจ้ะ เพราะว่าย้อนหยัง ใส่แป้งนัวเข้าไปแล้วค่ะ เฮาอยากบองเฮาก็มาบอง อันนี้เฮ็ดไว้ขวบปีไว้ถ้ากินเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ แม่สุภาพคิดพ้อก็เลย เฮ้ย มันใกล้สิพอปีแล้วตัวว่ะ ใส่ข้าวคั่วไว้แล้ว แล้วก็หมัก ลางอันก็บ่ทันได้ใส่ข้าวคั่วแหมพี่น้อง ลางอันก็ยังบ่ได้ทันได้ใส่ข้าวคั่ว ลางอันก็ใส่ข้าวคั่ว ลางอันก็บ่ทันใส่ ลางอันก็หมักใส่เกลือไว้ซื่อๆ บัดนี้คุณแม่ก็เลยเอามาผสมผสานกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้คือมาแปลงเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าแปลง ต้มน้ำอันนี้ใส่แล้ว ต้มน้ำตาลใส่แล้ว น้ำตาลบ่ทันได้เย็น เดี๋ยวเบิ่งก่อน น้ำตาลกำลังสิเย็น อันนี้ประมาณครึ่งโลค่ะ คั่วแล้ว เย็นแล้ว เย็นแล้ว คุณแม่ก็จะใส่เลยค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ ใส่น้ำตาลไปแล้วจ้า อันนี้ต้มน้ำใส่น้ำตาล เอาล้างมือก่อน ล้างมือก่อนนะจ๊ะ ต้มน้ำตาลใส่แล้วพี่น้อง มานี่กะใส่น้ำตาลแล้วก็สิมาส่งให้มันเข้าๆ กันนี่พี่น้อง เด้อค่ะเด้อ เบิ่งวิธี อันนี้คือเอิ้นว่าแปงปลาแดกค่ะ แปงปลาแดก คือเป็นการที่ว่าใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่เกลือ มาเบิ่งเด้อแม่ใหญ่กุลเอ้ย เจ้ามาเบิ่งข่อยบองแบะแปงปลาแดกเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้เห็น <laughs> โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ ที่แรกก็หมักเกลือ เฮาก็หั่นๆ แล้วก็คั่วเกล็ด แล้วก็ตัดหัว ตัดหัว เฮาก็มาหมักเกลือไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เกลือนี่บ่ต้องห่วงว่าเกลือหยัง เกลือบักเม็กอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ เกลือบักเม็กอย่างเดียวค่ะ เกลือบักเม็กอย่างเดียวนะจ๊ะ ส่งให้มันเข้าๆ กันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเป็นการแปงแล้วเด้นี่ การแปง แปง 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 แปงให้ทั่วๆ เฮาไว้เฮ็ด ก็เฮ็ดไว้เทื่อนั้นเทื่อนี้เนาะค่ะเนาะ คุณแม่สุภาพก็เฮ็ดตั้งแต่แขกหลอดไปหาพุ้นล่ะ ไปใส่ด่างมา คุณแม่ก็มาหมักไว้ หมักไว้เทื่อนั้นเทื่อนี้ บัดนี้ก็สีกับบักพริกหน่วย สีกับบักขาม กินกับบักขามคือสิแซ่บเนาะ กับบักยมกับบักขามไปจั่งซั้น เอ้า เสียงหยังล่ะพี่น้อง เสียงอะไร นี่เด้อค่ะ เฮาก็ส่วนอันนี้ขึ้นมาให้มันทั่วๆ กัน คือเป็นการแปง เดี๋ยวเราก็ใส่กระปุกไว้ว้าย ตายแล้ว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  แสบ แสบนี้ข่อยแล้วไม่ยังเอ๋ย <laughs> ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พุ่งใส่เจ้าของฮานี่ ตายแล้ว เอาอดเอา เฮ้ย ทำไมมันฟงล่ะ ตักบ่เปลี่ยนค่ะพี่น้อง เฮ้ย อีกประมาณ เอาแปลงไว้นี่ก็คือพอยามไหนจังเอามากินค่ะพี่น้องค่ะมันขวบปีซะเกินปีหนึ่งมันก็กินได้แล้วอย่างโดน ปีหนึ่งก็กินได้แล้วค่ะ อันนี้คุณแม่กับ คิดพ้อจังไดบุมื้อนี้จังคิดพ้อบุ คิดพ้อว่าแปลงปลาแดกกันนะว่า เออ แปลงปลาร้า โอ้ใส่เจ้าของอีกซะ จวดจาดฟาดบึ้ม ตัวใหญ่ก็มีค่ะพี่น้องมึงตัวบักใหญ่ ส่งให้มันเข้าๆกันมันจังสิอร่อย ซิมมันกันเด้อ ซิมเบิ่งมันจะนัวนะ ขนาดป่านนี้ก็ยัง เข้มแล้วก็นัว ความนัวบ่ต้องพูดถึงค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะ ความนัวบ่ต้องเว้าถึงเลย ความนัวน่ะ เฮ้ย โคตรโหบักโมบักแตง หอมพี่น้องหอมบ่มีเหม็นเด้อ ปลาแดกคุณแม่สุภาพนี่บ่มีเหม็นจ้ะ หอมจ้า ประมาณว่าเฮาปรุงแล้ว บัดนี้เฮาก็ใส่กระปุกไว้ ใส่กระปุกแล้วเฮาก็ ปลาแดก ปลากระเดิด ปลาขาว ยามนั้นเฮาก็มาสีก เฮ็ดสะอาดสะอ้านค่ะพี่น้อง บ่มีสกปรกเด้อ คุณแม่ล้างจะไว้จักน้ำ ตั้งแต่เป็นปลาคั่วใหม่ๆ เฮาก็ล้างจะไว้จักน้ำเนาะ คั่วใหม่ๆ เฮาก็มาใส่เกลือบักเม็ก หมักเกลือบักเม็กไว้ โอ้ย มันก็แซ่บซะละ บ่ได้เฮ็ดสกปรก บ่ได้เฮ็ดมักง่ายเด้อค่ะเด้อ ล้างสะอาดสะอ้าน แล้วก็เฮ็ด แล้วก็หมักเกลือไว้อย่างดิบดี เกลือก็แม่นเกลือบักเม็ก แล้วก็พอหมักเกลือไว้แล้ว พอมันกะว่าประมาณได้จักเดือนหนึ่ง 2 เดือน เฮาก็มาใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้บ่ได้ใส่ฮำเด้อค่ะเด้อ ปลาแดกซุมนี้บ่ได้ใส่ฮำ ใส่ข้าวคั่วอย่างเดียวค่ะ ใส่ข้าวคั่วประมาณนี้ ส่งให้มันเข้าๆ กัน เพราะว่าน้ำ เฮาต้มน้ำตาลใส่ คั่วน้ำตาลใส่ คั่วน้ำตาลใส่นะจ๊ะ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะ ใส่แป้งนัวแล้วนะคะ ใส่แป้งนัวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปเลย สำหรับแป้งนัว เพราะว่าปลาแดกก็แม่นปลาแดกเฮา บ่ต้องเปลียง บ่ต้องย้านเปลียง ความนัวปรากฏค่ะพี่น้อง รับรองว่าอร่อยจ้า ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากใส่น้ำหลายกว่านี้ เฮาก็ใส่ได้เด้อค่ะเด้อ คันสมมุติว่าอยากใส่น้ำหลายกว่านี้ เฮาก็ต้มอันนั้นมาใส่ ต้มน้ำตาลใส่ ว้าย สีกพี่น้อง สีก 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 มีปลาเข็ง ปลากระเดิด ปลาขาว แซ่บ ต้องห่วง บ่ต้องห่วงความนัว ทั้งนัว ทั้งอร่อย แล้วก็สะอาดพร้อม บ่ได้สกปรกนะจ๊ะ ไม่ได้ใส่หำนะ ใส่แต่ข้าวคั่วจ้า ใส่แต่ข้าวคั่วนะจ๊ะ
ยายทำอะไรอ่ะ
แปงปลาร้าจ้า
ปลาร้าทรงเครื่องเหรอ
ปลาร้าทรงเครื่อง นัวเป็นนัว
นัวเป็นนัว โอ้
นัวเป็นนัว เฮ็ดไว้ตั้งแต่พุ้นละ หมักแค่นั้นหมักแค่นี้ก็เลยว่าแต่สิมาปรุงใส่ข้าวคั่ว
เอาย่างข้าวคั่วย่าง
ใส่ข้าวคั่ว บ่ได้ใส่ห้ำเด้ มาซิม มาซิม
ข้าวเจ้าสิ แซ่บ ตำไม่ได้
แซ่บฮะ
ตำไหม
ตำหยัง
ตำข้าวให้ เพื่อตำข้าวคั่วได้
เอา ตำข้าวคั่วเฮาก็ซื้อมาตัวหนู
โอ้ อาใส่แต่ข้าวคั่ว
ใส่แต่ข้าวคั่วแล้วก็อันนี้เดี๋ยวนี้ก็มาแปง แปงแล้วก็เลยต้ม
บ่ใส่ห้ำจังหน่อยติ
บ่ บ่เอา บ่ใส่ห้ำแล้ว ใส่แต่ข้าวคั่ว อันนี้ต้มน้ำตาลใส่นิดนึง
ฉันว่าสิคั่วข้าวเจ้าไหม
บ่ อันนี้คือข้าวคั่วที่เฮาซื้อมานี่ใส่เลยจ้ะ
คั่วใหม่
หมัก หมักมา หมัก หมักไว้ สมมุติว่าปุกนั่นปุกนี่ เฮาหมักแค่นั้นแค่นี้ เกลือบักเม็กอย่างเดียว
จ้ะ
แขนอันตัน บัดนี้มื้อนี้คิดพ้อก็เลยเอามา
อื้อหือ อร่อย อร่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย นี่ นี่ นี่
แซ่บหลายอะฮะ
<laughs> ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ <laughs> เพราะว่าเฮาต้มน้ำตาลใส่
ตัดอัน ผักตังโบก่อน
เออ
ผักปูจักหน่อยเด้ มันขาดผักตังโบ เพราะว่าปูมักขึ้นมาเนาะ
เฮ็ดไว้จักประมาณจัก 3-4 เดือนก็ได้กินแล้ว
ได้ตัว
สีกเสยแล้วนี่ ฉีกเลย สุวรรณา สุวรรณา อย่าไปใกล้นะ
จ้ะ
รู้หรือเปล่า ฮะ
เฒ่าหน่อยใส่
เฒ่าหน่อยไม่อยู่ เฒ่าหน่อยอยู่บ้านเขาน่ะ
ไปหาผัวเลยสิ
ยัง อยู่นี่แหละ เอา เป็นอันว่าแล้วแล้วเด้ค่ะพี่น้อง บัดนี้คลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเฮาจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งแล้วให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ พร้อมทางหมากกะโล ช่องแม่สุภาพลำเพลิน เดี๋ยวจักหน่อยคุณแม่ไปหากระปุกมาใส่ก่อนค่ะ จั่งเบิ่งขั้นตอนที่ว่าเอากระปุกมาใส่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย